เราจะกลับแล้วนะ จบแล้วอะจบแล้ว จบแล้ว แต่เราไม่บอกว่าเรื่องอะไร เขาห้ามถ่ายโรงหนังตอนนี้อยู่นอกโรงหนังอะนะ โอ้ยจะร้องไห้ ตาเราโอเคปะ ตาเราโอเคปะ ก็ <sighs> สองชั่วโมงกับหนังเรื่องนี้นะคะ แล้วเขาไม่บอกชื่อหนังแล้วกัน <laughs> ก็เศร้ามากเลย เออ ก็ ก็ <laughs> กี่โมงวะเนี่ย เดี๋ยวขอดูเวลาก่อน ดึกแน่เลยอะ เอ๊ะ ตอนนี้มัน สิบเก้าจุดสองสอง แล้ว ก็ <laughs> เราอั้น นานมาก ตอนนี้มันหนึ่งทุ่มแล้วอ่ะ ยังไงก็ เอิ่ม แค่นี้แหละ ขอบคุณนะ เออ เป็นหนังที่เศร้ามากเลย ขอบคุณ ที่ดูจนจบ บ๊ายบาย